รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้มีความรักทุกวัย
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. I can be your best friend. I can be your least friend. I can be your boyfriend, but I don't wanna be your ex-friend. Don't you know this guy who sang a song about the highest coming?
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็ได้มา ห้างหุ้นส่วนจำกัด CRN เทคโนโลยีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานนะครับ กันเลยนะครับ
Too long, it was taking too long. I was saying goodbye, boom, boom.
ที่นี่ที่นี่ของผม ผมเป็นรุ่นเข้าปีสามสิบเก้าเขาให้กยศใช่ไหม ทุกวันนี้ยังไม่ได้จ่ายเลย <laughs> ก็ทยอยจ่ายนะครับปีก็จ่ายแล้วก็จ่ายเป็นปีนะครับการธุรกิจของผมก็คือ เอากูถนัด กูไม่ถนัดกูไม่ทำนะครับทุกวันนี้ก็ทำทำทำเกี่ยวกับเรื่องหยอดเหรียญเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ กล่องที่อยู่ด้านข้างอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ด้านอิเล็กทรอนิกส์อ่ะมันมีข้อเสียคือราคาไม่ได้สูงหรือหวานะครับในการของผม มันก็มีเทคนิคว่าเราจะทำยังไงก็ก็ต้องก็ต้องขายกันเป็น volume นะครับซื้อหนึ่งซื้อสองเราไม่ขายอยู่แล้วนะครับมันมีเบอร์หนึ่ง แผง control ที่อยู่ในท้องตลาดมันมีเบอร์หนึ่งอยู่ ผมเป็นเบอร์สอง ในประเทศไทยอ่ะเดี๋ยวพาชม การผลิต โล่ง มีแค่นี้เองนะครับที่ทำงานของพวกผมเนี่ยมีแค่นี้เอง แล้วก็ มีสต็อกนิดหน่อย นี่คือผลิตภัณฑ์ของเรา
อันนี้บอร์ดนะ
อันนี้บอร์ดสำหรับ
เติมเงิน
ตู้เติมเงินมือถือ
จะเด็กจะผู้ใหญ่อะไรก็ช่าง
นะครับหน้าตาข้างในเป็นอย่างนี้นะ เราเห็นแต่ในตู้ใช่ไหมแต่ข้างในมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ
เราต้อง ให้ความเคารพเขา
อันนี้ก็เป็น
รถวีโก้เราได้
เอ็ม ซี ยู นะครับ
วีโก้อยู่แล้ว
ที่มันจะต้องมาเสียบอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องห่วงนะครับ
ที่เหลือก็เป็นชิปเสียง
เวลาทำ
แล้วก็ไป display หน้าตู้ อันนี้ จี เอส เอ็ม Module นะครับ ที่ที่สำคัญคือตู้เติมเงินมือถือต้องมีนะครับ นี่คือ จี เอส เอ็ม Module ซิม one two call happy two สามค่าย
อ่านี่เติมน้ำมันนะ
ไอ้ ไอ้นี่น้ำมันหยอดเหรียญ
แค่นี้เองเหรอพี่
มันก็พอทำมาหากินได้ นะครับ เดือนหนึ่ง ก็ได้ประมาณสักล้านสองล้านก็พอแล้ว
ช่วง ชุมนุมเนี่ยครับการตลาด
ถามว่าเนื่องจากว่าช่วงชุมนุมนี้มันมีปัญหาคือลูกค้าตัดสินใจ คือมีตังค์ผมเข้าใจว่าลูกค้ามีเงินแต่ ยังไม่ตัดสินใจตัดสินใจซื้อเพราะว่าเขายังไม่รู้ทิศทาง
ไอ้พวกอย่างเงี้ยค่ะเราต้องทำการจดสิทธิบัตรอะไรอย่างเงี้ยด้วยหรือเปล่าคะ
จดสิทธิบัตรไหมเราทำพวกนี้เราไม่ไปได้จดเพราะว่าเราเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ได้สำเร็จรูปนะครับ คนที่จะจดคือปลายทาง
ครับก็เราก็ได้ ศึกษาดูงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็มีเป็น งานเกี่ยวกับแผงวงจรนะครับครับ
ครับครับ
ไม่ไม่มึงไม่ออกให้กูอ่ะ
It was taking too long, high five Hong Kong, whoa, I shouldn't confront them well. It was taking too long, it was taking.